สำหรับโชคลาภของชาวราศีสิงห์นะครับในเดือน กุมภานี้นะครับทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดูดีเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของโชคลาภนะครับแต่มองงี้นะอ่าถ้าหลักใหญ่ใจความเนี่ยเขาบอกว่าโชคลาภมันมาจากการที่เรา เอ่อ ได้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรียกว่าลาภลอยอ่ะเออมันเหมือนว่าเป็นเป็นสิ่งที่คุณหว่านเอาไว้แล้วหรือว่าคุณลงเริ่มลงมือทำในช่วงเดือนนี้นะครับนะในเดือนกุมภานี้นะครับก็ถือว่าได้ผลพอตัวนะครับนะเพราะว่าโชคลาภมักจะมาจากการงานจากผู้ใหญ่นะครับหรือว่าคนที่เป็นในเรื่องของ เซลล์นะหรือว่าในหน้าต่างๆนะครับโอ้โหมีโอกาสได้เงินก้อนนะครับหลักซุงหลักแสนเลยทีเดียวนะครับหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยนะสบายๆนะครับยิ่งค้าขายเก่งๆนะ เงินก้อนเนี่ยมาแน่นอนนะครับก็ต้องบอกงี้นะว่า บางบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงผลิผลละกันนะผลิดอกออกผลสำหรับในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับอาจถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะเขาบอกว่าเลขเนี่ยมักจะมากับคู่รักนะครับหรือว่าผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือในเรื่องของการงานนี่แหละนะก็มีโอกาสที่จะ ให้โชคให้ลาภเราได้นะครับแต่ก็ต้องบอกงี้ก่อนนะว่า โชคลาภของเราเนี่ยในเดือนกุมภาเนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับนะไพ่เจ็ดดาบมันออกมาเนี่ยเป็นเหมือนไพ่บั่นทอนนะบั่นทอนว่าเอ๊ะแทนที่เราจะได้เงินนะจังๆเนี่ยนะมันอาจจะโดน บั่นทอนไปบ้างนะครับก็ทำใจนะเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรให้มันมากมายนะครับก็ขอแค่ว่าอืมเราเอ่อมีโชคมีลาภเนี่ย นะสักส่วนหนึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับดวงโชคลาภของชาวราศีสิงห์นะครับ